คือความภูมิใจ ไทยโภชนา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 
ทำผัดไทยน้ำพริกเผานะครับ พอเราใส่น้ำมันลงไปเสร็จก็ใส่หัวไชโป๊สับก่อน ผัดไชโป๊ให้หอม แล้วก็ใส่หอมสับ หอมแดง ผัดจนกระทั่งไชโป๊กับหอมแดงเนี่ยหอมจริงๆนะคุณผู้ชม เพราะผัดไทยจะต้องมีกลิ่นของสองอย่างนี้ มันถึงจะทำให้รสชาติออกมาดูดีนะคุณผู้ชม พอเริ่มจะหอม เราก็เตรียมตัว อะโกยไปมุมหนึ่ง เสร็จแล้วก็ใส่กุ้งลงไปมุมนี้ของกระทะ ไปเดี๋ยวกุ้งก็จะสุกข้างหนึ่ง พลิกกลับ ให้กุ้งมันสุกเพราะกุ้งมันสุกง่ายนะคุณผู้ชม บางคนก็ใช้กุ้งลวกแล้วแต่เราว่ามันทำให้ความหอมมันหายไปนะ เต้าหู้ ใช้เต้าหู้แข็ง ผัดไปเรื่อยๆตอนนี้ก็จะมีกลิ่นเต้าหู้ แล้วก็มีกลิ่นกุ้งแห้ง เนี่ยผัด ให้มันมีกลิ่นหอมๆก่อน ทำผัดไทยมันต้องใจเย็นๆพริกป่น เผ็ดหน่อย น้ำตาลทรายเยอะหน่อยดูเหมือนจะหวานหวาน น้ำมะขามเปียก แล้วก็ ซอสถั่วดำนิดนึง ก๋วยเตี๋ยวเส้นเล็ก ใส่ลงไป จัดการผัด น้ำตาลเมื่อเจอกับน้ำมะขามเปียก มันก็จะทำให้เป็นน้ำน้ำ ก็เดี๋ยวจะเคลือบเส้น ใส่น้ำเปล่าลงไปนิดนึง แล้วก็ผัดจนกระทั่งเส้นเนี่ยงวด ต้องผัดให้เส้นมันนิ่มจริงๆนะคุณผู้ชมถึงค่อยปรุงอย่างอื่นกันอีก ความหวานจะทำให้เส้นเนี่ยถูกรัด เงา พร้อมกับความเปรี้ยว เอาล่ะเส้นนิ่มแล้วเห็นไหมคุณผู้ชม เราก็จะใส่น้ำพริกเผาลงไป พริกเผาลงไปก็จัดการผัด ให้เข้ากัน ใส่ไข่ไก่ลงไปเดี๋ยวเตรียมหมก แล้วก็ถั่วลิสง คั่วใหม่ๆ แล้วก็บุบๆให้หยาบๆนี่ ช้อนปิดลงไปตรงไข่ ถั่วงอก ก็เอามาใส่ตรงนี้ เห็นไหม ใส่ถั่วงอกเสร็จแล้วก็โปรยปลายกุยช่ายนิดนึงพอถั่วงอกลงไปตรงนี้เราก็ช้อนไข่ที่หมกไว้มาปิดทับ โอ้ยตายแล้วดูดีจังเลยคุณผู้ชม ถั่วงอกถูกซ่อนอยู่ข้างในแล้วนะเห็นไหม พอจะได้ที่ ใส่กะทิไปหน่อยๆคุณผู้ชม ไม่ต้องเยอะนะ ตักผัดไทย ใครจะกล้าพูดว่ามันไม่น่ากิน จะบ้าตาย เห็นแค่นี้ก็แทบจะทนไม่ได้แล้วนะคุณผู้ชม อีกสักนิดหนึ่ง เสร็จเรียบร้อยละ ผัดไทยน้ำพริกเผา
คือความภูมิใจ ไทยโภชนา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 
ประสบการณ์ที่มากกว่า โอกาสดีๆที่ดีกว่า เปิดแล้ววันนี้โรงเรียนธุรกิจการอาหารไทยและนานาชาติ รับสมัครนักศึกษาระดับ ปวช และหลักสูตรระยะสั้น
เปียมั่นใจว่าจบจาก TIFA เปียจะเป็นเชฟที่ดีในอนาคตได้ค่ะ
แล้วคุณจะสัมผัสได้กับคำว่ายิ่งกว่าเกิดขึ้นกับคุณ รายละเอียดเพิ่มเติม สาขากรุงเทพ ศูนย์ สอง หก แปด สอง เจ็ด หก สี่ สี่ สาขาเชียงใหม่ ศูนย์ ห้า สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม เจ็ด แปด เก้า และ ดับเบิลยู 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 ดอท yingsakfood ดอท คอม